ดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับช่องสายรุ้งเองค่ะกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้ครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ67 บาทนะครับวันนี้ถือว่าดีขึ้นอีกวันปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาที่20 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางก็จะอยู่ที่65 บาท 87 สตางค์นะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่29 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่70 บาท 35 สตางค์นะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่38 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ราคาที่49 บาท 20 สตางค์นะครับวันนี้ปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาที่40 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดราคาก็จะอยู่ที่24 บาท 60 สตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่20 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่27 บาท 6 สตางค์ครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่22 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืนวันนี้ที่29 บาท 52 สตางค์นะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่24 สตางค์นั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำราคาก็จะอยู่ที่31 บาท 40 สตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่11 สตางค์นั่นเองครับ ก็ต้องยินดีกับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับวันนี้เพราะว่ายางพาราปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นทุกชนิดแม้กระทั่งยางก้อนถ้วยนั่นเองครับและสุดท้ายนี้จะพาไปดูตารางการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ